สำบายดีครับ FC แฟนคลับโตโต้สโนแยมครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านกกอกครับ อยู่บ้านกกอกเว้าเป็นภาษาพุทไทยครับไปเว้าเป็นภาษาลาวกะอยู่บ้านกกอกครับเว้าเป็นภาษาญ้อกะอยู่บ้านกกอกครับหันเบอร์ตอนนี้ครับ นะครับ ก็วันนี้ก็พามาดูนะครับ บรรยากาศรอบๆบ้านกกอกครับพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับมา พามาดูว่าตรงนี้ตอนนี้นะครับ บรรยากาศที่บ้านกกอกนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านคุณยายอุ่นเนาะ นะครับ หลายๆช่องนะครับ วันนี้ก็มาด้วยกัน ก็เดินมาคุยกันเสวนาพาทีมาด้วยกันนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ ทราบว่าโอ้ประวัติที่ กวาดก่อนจะเป็นบ้านกกอกนี่เป็นยังไงทำไมถึงเรียกว่า ภูเหล็กไฟนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ทราบข้อมูลนะครับ ได้รู้จักข้อมูลจาก คุณ ยายอุ่นเนาะครับเมื่อกี้ ครับทราบข้อมูลจากคุณยายอุ่นเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปนะครับ คุยกันไปครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะผ่านหน้าบ้าน แม่น้องชมพู่นะครับ เราเดินมาไม่ไกลนะครับ ประมาณ 200-300 เมตรนะครับ ประมาณ 500 เมตรถึงไหมครับ ประมาณ 500 เมตรเนาะนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเนี่ยครับ ที่เรากำลังเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ คือบ้านแม่น้องชมพู่นะครับ บ้านตาชาญเนาะครับเนาะบ้านตาชาญ นะครับ เป็นพ่อของ แม่น้องชมพู่นะครับ ทางด้านหลังนี่ก็เป็นภูเขานะครับสำหรับหมู่บ้าน กกอกนะครับเนี่ยครับ เราก็เดินไปนะครับ เดินไป คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านค้านะครับ ร้านค้าขายก็ตรงก๋วยเตี๋ยวนะครับ พี่น้อง ทางหน้าก็เป็น ร้านขายผ้าแม่น้องชมพู่นะครับ ทางด้านขวามือ นะครับ ตอนนี้เราจะเดินไปวัดนะครับ เราจะเดินไปวัดบ้านกกอกชื่อ วัดอะไรนะที่คุณยายอุ่น พานะครับ คุณยายอุ่น พามานี่ก็เป็นบ้านของคุณตาชาญนะครับ บ้านของคุณตาชาญบ้านผ้าขายผ้าแม่น้องชมพู่นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับสำหรับหมู่บ้านนะครับ นี่เลยครับ ลักษณะของบ้านเรือนก็ยังคงเป็น บ้านเรือนแบบชาวไทยอีสานนะครับ นี่เลยนะครับ บ้านก็ หมู่บ้านก็ยังคงสงบเงียบนะครับสงบ สงบสงบนะครับเนี่ยคือบรรยากาศ บ้านกกอกที่ผมได้ เดินทางมาถ่าย บรรยากาศให้ชมกันนะครับ นี่แหละ บรรยากาศของบ้านกกอก โอ้นะครับ มาเห็นคุณยายยังแขวมะนะครับ คุณยายแขวมะ แซ่บอยู่บอกคุณยายแขวมะนะ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศของบ้านกกอกนะครับตำบลกกตูมเฮานะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ รอบๆหมู่บ้านนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือนะครับ ร้านแม่น้องชมพู่นะครับบ้านคุณตาชาญเนาะ นะครับ ก็พามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เนี่ยอ้าวเห็นรถไถสีส้มไอ้ยะ นะครับก็เป็นบรรยากาศ ทั่วไปนะครับบรรยากาศ ที่เรียกกันว่า ยังคงมีวิถีชีวิต ทั่วไปนะครับเดี๋ยว เราจะพามา คุยนะพามาคุยกับ บ้านหลังนี้มานะครับ ต่อ ได้โกยขายบ่ครับยามนี้นะ นี่ครับพามาเบิ่งบรรยากาศบ้านกกอกว่าอ้อมบ้านกกอกนั่นเป็นแนวเลยบ้านกกอกนะทั้งเบิดนี่ได้จากหลังคาเหินครับ
ประมาณ80
อ๋อประมาณ80หลังคาเนาะ โอ้ครับผม วัดนี่สามารถย้างขึ้นไปได้อยู่บ่ครับได้เนาะ
รถก็หุ่นไปได้
รถก็ขึ้นไปได้บ่ครับ
รถหุ่นไม่ได้หุ่นได้แต่วัดพระแอกนะหุ่นไม่ได้
อ๋อวัดพระแอก
บ้านเฮานี่หุ่นได้
โอ้ก็โตพอดพระแอกนะหุ่นไม่ได้มันสูง
อ๋อ
มันมีหลายวัดน่ะนะ
อ๋อมีหลายวัดบ่คุณยาย
อีหมามึงเอ้ย
โอ้
ลุงวัดภูหลวงสองวัดเตอ
วัดภูหลวง วัดเตอ
วัดบ้านวัดสี่วัด
สี่วัดบ่บางกอกนะ โอ้ครับผม
ก็ไปทุกที่แล้วคำที่วัดสูง
อ๋อสี่วัดพร้อม
แล้วก็วัดภูหลวงแล้วก็วัดอาจารย์บุญมาแล้วก็วัดอาจารย์ลิ้น
อ๋อ อ๋อถ้ำผาแอก <laughs> เอาโอเคครับบรรยากาศทั่วๆไปครับนี่ก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
ไปถึงอยู่วัด
รถนำไปถึงนี่เนาะยายเนาะอ๋อ ครับ เอา นี่แหละครับก็คือบรรยากาศนะครับในหมู่บ้านนะครับ ของบ้านกกอกนะครับบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับเนาะ เรือนหมู่บ้านนะครับก็ยังคงนี่นะ อย่างที่ผมพาเดินมาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็น อาชีพเกษตรกรนะครับ แล้วก็ มีรถถุงรถไถนะครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่ๆยูทูบเบอร์ก็ พากันเดินมาสำรวจ เดินมาเที่ยวนะครับถือว่าเป็นการมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ นะครับได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับซอยนี้น่าจะเป็นซอยไป ขึ้นไปภูเหล็กไฟเนาะพี่เสนเนาะ เนี่ยครับ ซอยนี้น่าจะเป็นซอยที่ขึ้นไปภูเหล็กไฟนะครับ นี่ครับ ห้วยคือยางมาหาควายแทน ครับสังเกตได้นะครับ บรรยากาศในหมู่บ้านก็จะเงียบๆนะครับ บรรยากาศเงียบๆนะฮะ <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่ก็นอนพักผ่อนนะครับ เงียบเชียบนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับบ้านกกอกความจริงเนี่ยตรงนี้นะฮะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นมีสินค้ามาขายก็คือกล้วยนะครับโอ้คือใหญ่หวีใหญ่ขนาดเนาะกล้วยนี่เนาะ มาโก้ยหวีใหญ่ขนาดพี่น้องเอ๋ย นะครับ กล้วยหวีใหญ่ขนาด ครับ นี่แหละ ครับผ้าย้างมาเบิ่งครับบรรยากาศ ทั่วไปของบ้านกกอกนั้นเป็นยังไงครับ ส่วนใหญ่บ้านก็จะเป็นไม้นะครับ เอาไม้สร้างนะครับพี่น้อง เป็นบ้านไม้ มีแต่คนหน้าตาดีเนาะครับเนาะ <laughs> มาเลาะหาเบิ่งบรรยากาศบ้านกกอกครับ เลาะบรรยากาศครับครับผม เนี่ยครับมาดูบรรยากาศบ้านกกอกนะครับ เนี่ยครับวิวทิวทัศน์ทางเข้าหมู่บ้านนี่งามงามครับพี่น้อง ครับคนก็งามครับบ้านกกอกนะ
คนก็งามเขาคือจืดเทเด็ก
เนาะ คนก็งาม
ไปเลยเด้อ
บรรยากาศก็ดี ได้กินเบอร์มะยมกับนี่เปลี่ยนเพอดอครับ <laughs> เนี่ยครับขออนุญาตมาถ่ายทอดบรรยากาศของบ้านกกอกเห่านะครับ
วิวสวยได้บางคน
วิวสวยเนาะครับ ผู้เพลินเร็วเร็วเห็นทั้งนี้อันนี้
ผู้เหล็กไฟ
อันนี้ผู้เหล็กไฟ ผู้กระโล้นมาทางหลังนะครับ
ผู้ผาพาง
ผู้เพลินครับ
ผู้ผาพาง
ผู้ผาพาง
ผู้ผาแอก
ผู้ผาแอก
ผู้หลวง
ผู้หลวงทางนั้นนะครับอ๋อครับ โอ้บรรยากาศดีคักๆเลยครับ
น้ำขึ้นลง
ครับ คาแมนผมย้างขึ้นไปวัดนี่วัดเพลินครับอันนี้
วัดถ้ำผาแอก
วัดถ้ำผาแอก
ผู้หลวงก็มี
ไกลอยู่บ่ครับย้างขึ้นไปนี่
2-3 โล
2-3 โลบ่ครับ
โลพุ่นไดวัดถ้ำนะ
อ๋อครับผมครับผมพระถ้ำผาแอก
ประมาณโลนึง
ประมาณโลนึงเนาะย้างขึ้นไป
2 โลขึ้นเขา
อ๋อ
สามตั้งแต่เดินตั้งแต่ที่ขึ้นไป
ครับผม นี่แหละครับก็คือบรรยากาศของพี่น้องที่เป็นมิตรนะครับมีบรรยากาศที่เป็นมิตรภาพนะครับที่บ้านกกอกเมื่อนี้กับผ้าไอเออยูทูบเบอร์หลายๆสองครับมาย้างเบิ่งบรรยากาศนะครับก็ไม่ได้อยู่มองเดียวเขาอยู่มองเดียวก็เลยเห็นแต่มองเดียวเนาะก็เลยย้างมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนี่ยครับ
เช้า
ครับผู้นี้ก็คนตามประมาณ 200,000 300,000 ครับผู้นี้หล่อๆนี่ครับ <laughs> นะครับเพื่อนหลังใหญ่อันนี้เป็นเศรษฐีบ้านกกอกทางเฮานะครับพี่น้องเลย นี่นะครับมีแต่พูดตะหักตะหักเนอะ
ต้องมหาเศรษฐี
ครับตอนนี้เฮานี่เป็นมหาเศรษฐีครับเขาเป็นเศรษฐีครับเฮาน่ะมหาเศรษฐีครับนี่ครับนี่ละนี่ครับ
เรามหาเศรษฐี
เอาขอบคุณครับ EP นี้กดติดตามช่องโตโต้สโนแย้มเพื่อนำเด้อครับ